รอมัน login สักครู่ โอเค มัน login เสร็จละ จอย โอเค ในตอนแรกพอเราเข้ามา มันจะเป็นแบบนี้ <laughs> คือตอนนี้ผมนั่งอยู่นะ มันเลยแบบ แล้วตอนนี้เรายังไม่สามารถเดินเองได้ครับ มันเป็นแบบไอเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ teleport เป็นยื่นออกไป ซึ่ง เรามาอธิบายเลย ตรงนี้เราสามารถปรับได้ว่าเราจะนั่งเล่น กดนั่งเล่นนะ กดคำว่า sit ปุ๊บ ตัวยืนแล้ว แต่ความจริงผมนั่งอยู่ โอเค แล้วก็เลือกอวตารได้เลยตามสบาย กดเลือกอวตารปึ๊บ เราชอบตัวนี้ก็ว่าไปเลือกอวตารปั๊บ โอเค ได้อวตารเรียบร้อย ต่อไปเราก็ Ready Go หรือจะ Random Selfie อะไรก็คุณก็ลองกดเล่นดูนะครับ เสร็จแล้วเรากด Ready to go การใช้ Holopod สมมติเราเลือก Holopod ใช่ไหม เราก็จะเดินตัวละครมันจะไปตามลูกศรที่เราชี้ พอเรากดปล่อยปุ๊บมันจะหยุด ถ้าเราไม่ชอบการเดินแบบนี้ แบบ ไม่อยากเดินแบบนี้ กด Open Locomotion เหมือนเดิมนะครับ กดไปที่ First แล้วมันจะบอกให้เราเดินไปตามลูกศร เห็นว่าผมเดินเองได้แล้ว เดินเองได้แล้ว ใช้มือขวาในการหันมุมมอง โอเค มันบอกให้เดินไปตรงลูกศร แล้วก็เดินไปตรงลูกศรเลย ปั๊บ โอเค พอเสร็จแล้วปุ๊บ มันจะมีให้เราเลือกหลายอย่าง จะกลับไปที่ Home ไปเลือกอวตาร โอเค เมื่อกี้นี้ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ ซึ่ง เหมือนแบบ เข้ามาแล้วแบบงงๆ อยู่ดีก็ค้างเข้าไม่ได้ อันนี้เป็นหน้า setting การเข้า ของ World Home นะฮะ ถ้าใครไม่แบบว่า ขี้เกียจแบบ กดเปิด setting อะไรเนี้ย ลองกดตรงนี้ก็ได้อะ เดิน เดิน ปึ๊บ ปล่อย ถ้าเราไม่ชอบเราก็แค่เปลี่ยนเป็นแบบ first person แล้วก็เดินได้ปกติ มันเป็น smooth หมุนแบบ smooth ให้ซะละ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนก็ได้ วิธีเปลี่ยนก็เดี๋ยวค่อยรออีกต่อไป ต่อไปเป็นวิธีการ เล่น ว่าเข้ามา VRchat เรามี world อะไรบ้าง แบบเข้ามาเล่น อ้าว ไหนอะ เกมไม่มีอะไรเล่นเลย แบบมาอยู่ในห้องคนเดียว ครับ โดยการกดตัว Y หรือกด B ด้านขวา Y ด้านซ้าย กดตัว Y นะ ซ้ายหรือขวาก็ได้เป็นเมนูเดียวกัน พอเปิดขึ้นมาปุ๊บ จะมีคำว่า World วันนี้เราจะมาพูดถึง World Just Dance กันนะครับ ก็คือ มันจะมี World มี World อันเนี้ยอะไรวะ หลายอย่างเลย Avatar World อะไรแบบนี้ให้เราเข้าไปเราสามารถกดเข้าไปได้ วันนี้เราจะมาพูด Just Dance โดยการหาห้อง World ที่เราต้องการจะเล่น วันนี้เราจะพูดถึง Just Dance แล้วก็พิมพ์คำตรงช่อง Search นี้ว่า Just Dance ไป Just Dance เว้นวรรคหน่อย DANCE Submit ปึ๊บ เรียบร้อย Just Dance มาแล้วครับ มีหลาย world มาก ในวันนี้เราจะมาเล่น World Just Dance ของ VRchat ก็คือตัวนี้นะครับ พอกดเข้ามาปุ๊บ คุณจะสังเกตว่ามันจะมีคำว่า Join กับ The Portal เอาง่ายๆ เราแค่ Join ก่อน The Portal ก็คือการวางจุดแบบนู่นน่ะไอ้ตัวนู้นแบบให้เราสามารถเดินเข้าไปได้ ซึ่งผมบักไปแล้วเมื่อกี้นี้ เราจะไม่ทำอีก วิธีการเล่นก็คือเรากดเลือกเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ ซึ่งตอนนี้มันมีอยู่เซิร์ฟเวอร์เดียว กดจอยเข้าไปมันก็จะเป็นแบบเราเข้าไปเจอแบบ สาธารณะ แบบอารมณ์เหมือนแบบเราเดินออกจากบ้านอะแบบไปเข้ายิมเจอพวกเนี้ย <laughs> เจอคนทั่วไป แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเล่นคนเดียวล่ะ ให้เรามากดที่ตรงนี้ New Instance ปุ๊บ ให้เราเลือกคำว่า Friend Pass เราสามารถเชิญเพื่อนให้เพื่อนเชิญเพื่อนได้ กดเข้าไป พอกดเข้ามาปุ๊บ มันจะมีไอ้ตรงนี้อยู่ว่า มันเป็นเซิร์ฟ US เราสามารถเปลี่ยนได้โดยการกด New Instance ใช่ไหม ก่อนที่เราเลือก Friend ไอ้พวก Invite เนี่ย เห็นข้างล่างไหม มันจะมี เซิร์ฟเวอร์เราให้เลือกเป็น JP เพราะมันใกล้สุดแล้ว พอเราเลือกเสร็จปุ๊บ กดเหมือนเดิม Friend กดจอยเลยไม่ต้องโดด Portal แล้ว เดี๋ยวมันบั๊กอีก โอเค มันจะโหลด world นะครับ นี่คือการโหลด world ซึ่งก็ต้องใช้เวลาแล้วแต่ world แบบ 300 400 อะไรก็แล้วแต่ แต่ส่วนมาก Quest มันจะไม่เยอะ Quest หรือ Pico Standalone ก็จะไม่เยอะ โอเค พอเราเข้ามาใน world ปุ๊บ We are Just Dance เรียบร้อย เขาจะถาม what อะไรก็ว่าไป ไอ้ตรงนี้ก็ private ไปง่ายสุด เพราะว่าเกิดเปิด public คนอื่นจะเข้ามาได้ คำถาม จะเล่นยังไง เข้ามาเนี่ย ถ้าเรากดเล่น
ตรงนี้ผมต้องทำการอัดเสียงเพิ่มไปจะทำให้คลิปมันไม่ดูแบบเงียบเกินไป เพราะว่าตอนนี้ผมทำการปิดเสียงมันจะอาจจะติดลิขสิทธิ์นะครับ จึงอัดมา
โอเค ผมปิด world ก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ โอเค พอเราปิดเสร็จปุ๊บใช่ไหม ให้เราทำการกด start แล้วมันจะขึ้นว่า you calibrate avatar for บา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 มันให้เราการ calibrate นะครับ พอกดไปปุ๊บ มันจะขึ้นตรงนี้ กด continuous ให้เราเขาจะถามว่าเราอะมี full body ไหม ถ้าเราไม่มีให้กด no อ่ะ วิธีการอ่ะเดี๋ยวผมต้องยืนหรือเปล่า ขอพื้นที่ก่อน พื้นที่แป๊บ โอเค ซึ่งตอนนี้นะ เรากำลังจะ calibrate โดยการเขาบอกให้เรากางมือเป็น T pose ซ้ายขวากางแขน แล้วมันจะมีจุดอันนึงครับว่า look straight เห็นปะให้เรามองไปข้างหน้าตรงๆ ให้เป็นสีเขียว เห็นปะให้เป็นสีเขียว อ่ะ อันนี้เอาให้ตรงนะ ซ้ายขวาเอาให้ตรงนะ แบบตรงๆเลยปุ๊บ มองข้างหน้า รอจุด3จุดเสร็จปุ๊บ ตรงนี้เราสามารถกดเล่นได้แล้ว แต่ถ้าเกิดเรายังไม่ได้ตั้งค่าตรง URL เรากดเข้าไปมันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะขึ้นโหลดวิดีโอ from URL ค้างอยู่แบบนี้ แบบคนอื่นเขาเต้นอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ ภาพมันไม่ขึ้น กด stop สิ่งที่เราควรทำเป็นอย่างแรกอยู่ตรงนี้ แต่ผมสาธิตให้ดูว่าถ้าเกิดไม่กดมันเป็นยังไง เขาจะบอกเลยว่าให้เรา allow untrusted URL ก่อนนะ โดยการกดที่เมนูตามภาพ เห็นปะให้กดมุมขวาบน เสร็จแล้วไปที่ Comfort and Safety ให้เลือก Allow Untrusted URL ให้ติ๊กถูก แต่ในเวอร์ชันนี้มันจะเป็นแบบติ๊กเปิดปิดแล้ว ให้เรากด B หรือกด Y B Y ขึ้นมา กดฟันเฟืองตามที่เขาบอกเลย ให้กดปุ๊บมุมขยายด้านขวา พอเสร็จปุ๊บให้เลือกคำว่า Comfort Safety ให้เราทำการเลื่อนลงมานะครับ คุณจะเห็นคำว่า Allow Trust URL ซึ่งตรงนั้นเป็นติ๊กถูก อันนั้นเป็นเวอร์ชันเก่า เวอร์ชันใหม่ให้ปรับเป็น on แล้ว พอเราปรับ on เสร็จปุ๊บ ปิดหน้าต่างได้เลย พอปิดเสร็จถ้าเราก็มาปุ๊บ Control ปุ๊บ เลือกเพลง Calibrate เรา Calibrate แล้ว กด Start ปุ๊บ พอมันโหลดเสร็จปุ๊บ วิดีโอมาแล้วเรียบร้อย อันนี้ผมปิดเสียงไว้เพราะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> เราก็สามารถเต้นอะไรตามมันได้ ซึ่งมีอีกอย่างเป็นข้อ สมมุติว่าเราอยากจะ เวลาคนอื่นเขาเล่นน่ะ เขาจะเปิดไอ้ตรงเนี้ย shortcut เขาจะปรับตรงนี้ shortcut ซึ่งถ้าเป็น PICO เนี่ย ถ้าเปิดกระจกนะ มันจะกระตุก ผม test ให้ดู ครับ อ่ะ อันนี้คือการเปิดกระจกแบบง่ายๆ FPS ตอนนี้มันสักเท่าไหร่นะ เราสามารถกดเปิดใน VRchat ดูได้หรือเปล่านะ ก็ เราก็ทำการเปิดในนี้เลย ง่ายดีถ้าเกิดหาไม่เจอแบบผมนะ ลืมเหมือนกัน ก็ไปที่นักพัฒนา เปิด Matrix แล้วก็ไปเลือกเป็น FPS อะไรก็แล้วแต่เราอะ มันจะมีวิธีการเปิดอยู่ ตอนนี้มันอยู่ที่ 38 42 เฮ้ย ทำออกมาดีขึ้นนะเนี่ย 38 42 คือเล่นเล่นลื่นอะตอนที่ผมอัดครั้งแรกมันแค่ 20 เฟรมเอง ตอนนี้แบบ 40 เฟรม โอ้โห ดีมาก ทำดีมาก โอเค เดี๋ยวเราจะปิด stop ก่อน ก็คือ ปกติถ้าเกิดเราอยากจะให้มันเห็นตัวละครเรานะ ก็แค่เปิดไอ้ตรง cut out ตรงนี้ show other player in mirror อ่ะ โชว์ทุกคน อันนี้ติ๊กให้โชว์ทุกคน อันนี้ ถ้าเราติ๊กจะโชว์ทุกคน แต่ถ้าไม่ติ๊กก็คือมีแค่เราคนเดียว ประมาณนั้น อ่ะ ลองกดดูสิ ปึ๊บ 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 อันนี้คือเล่นได้เลย เล่นได้เลย ก็คือเราก็เห็นตัวเราในกระจกใช่ป่ะ ก็เต้นตามมันไป โอเค เราปรับตรงนี้ได้ไหม ปรับเป็น high ปรับเป็น high ก็คือมันจะ swap เรามาที่ cut out ก็คือ มันเหมือน teleport เรามาที่ cut out คือทุกปกติคนอื่นเขาจะกดตรงนี้กัน เพราะว่าจะได้ setting ในมุมเขาเรียกว่ายืนที่เท่ากัน อ่ะ เราเดินออกได้ไหม โอเค เดินออกกด stop ถ้าเกิดมันขึ้นวิดีโอ mirror enable เนี่ยเรามาเลือกตรงนี้ได้ hidden warm on video screen อ่ะไอตอนจะหายไปถ้าเรากดไม่ติ๊กถูก มันก็จะขึ้นแบบนี้บอกมันจะเตือนว่า กระจกเนี่ยมันถูกเปิดไปอยู่นะ ถ้าเกิดเราเดินเข้าไปอ่ะ ปุ๊บ เดินเข้าไป มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเห็น กระจกอัพพอเดินผ่านกระจก กระจกมันคั่นระหว่างนี้ไง โอเค กดปิดไปให้มันไม่มีแจ้งเตือน หรือเราจะเปิดก็ได้ เพราะเวลาเราหันแบบเราหมุนตัวเราจะได้เห็นวิดีโอข้างหลังด้วยว่ามันหมุนหรือเปล่า โอเค พอถึงตรงนี้เราก็ สำเร็จแล้วเราสามารถเล่น Justdance กับเพื่อนๆได้ เพื่อนส่วนวิธีการเชิญเพื่อนอะไร แอดเพื่อนก็อยู่ในหัวข้อตรงนี้นะครับ Friend Location ตรงไหนวะ add เอ้ยไม่ใช่ ตอนนี้ไม่ใช่นี่หว่า add friend อยู่ตรงไหนนะ Online friend location เนี่ย user search ก็คือเรา search หาเพื่อนจะมีชื่อแล้วก็พิมพ์ไปว่าอะไรอย่างเช่นผม NoungBoB อันนี้ผมใช้อีก ID ปุ๊บ คือค้นหา เจอเลย อันนี้ ID ผมที่เป็นของ PICO เดี๋ยวผมลอง search หาตัวของ Steam นี้ ปกติผมเล่นใน PC บ๊อบ บ๊อบ underscore อยู่ไหนวะ underscore อยู่ดิ แต่อันนี้คือ shift เฮ้ย เฮ้ย underscore เออใช่ แล้วก็ th ปึ๊บ อันนี้คือตัวผม <laughs> ใน Steam ที่ผมเล่น กดเข้าไป แล้วทำการ friend request นี่ตรงนี้ กด add เพื่อนตรงนี้นะครับ ปั๊บ แล้วก็ให้เพื่อนทำการ add เราเข้ามา กดรับ add เพื่อน มันจะขึ้นแถวนี้หรือเปล่านะจำไม่ได้ เดี๋ยวผมสลับไปอีกวิดีโอหนึ่งเพื่ออัดมาให้ดูว่าเราสามารถกดรับเพื่อนตรงนี้ โอเค โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ใน PCVR แล้ว เราจะทำการ add รับ add เพื่อนที่เข้ามานะครับ คนที่ add แล้วเข้ามาคือเพื่อนอีกคนหนึ่ง add เรามา มันจะขึ้นตรงหัวข้อนี้ เราก็เตือนความจำกดตัว B หรือกดตัว Y B หรือ Y ก็ได้ พอกดมาปุ๊บ มันจะเห็นสัญลักษณ์กระดิ่งตรงนี้นะครับ ใครกำลังเล่น พอเรากดเข้าไปปุ๊บ จะเห็นว่ามีคน add เรามา ให้เรากดถูกตรงนี้ ปั๊บ รับเพื่อนพอเสร็จแล้วแค่นี้เองวิธีการ add เพื่อนใน VRchat เราก็สามารถกดเชิญเพื่อนให้มาเล่นใน world ของเราได้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะสอนสาธิตก็คือสมมุติเราต้องการเชิญเพื่อนเราเข้า world ไปแล้ว สมมุติเราเข้า world ไปแล้วปุ๊บ เราต้องการเชิญเพื่อนเข้ามาเล่นกับเรา ให้เรากดไอตัวนี้ friend ใช่ปะเลือกตรง online friend ซึ่งตอนเนี้ยมีเพื่อนที่คนหนึ่งใช่ปะเราสามารถกดเข้าไป เราสามารถกด send invite ได้ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าเขาอยู่ใน world ไหนอะ Justdance นะเราสามารถกด send invite หรืออีกหนึ่งอย่างก็คือ เราอยากจะตามเพื่อนไปใน world นั้น ให้กดจอยเข้าไป แค่นั้นเองกดจอย กดตัว X ด้านซ้ายคือการเปิดปิดไมค์นะ ผมบอกไว้ก่อน เผื่อจะไม่รู้ทั้งใน standalone กับใน PCVR ใช้แบบเดียวกัน อันนี้คือสาธิตการจอยเข้าไปนะ เราสามารถกดตามเพื่อนเข้าไปได้เลย สวัสดี สวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดีหวัดดีครับ
ผมกำลัง
อ้าวเป็นคนไทยเหมือนกัน
อ้าว สวัสดีครับพอดีกำลังอัดวิดีโอให้เพื่อนๆใน PICO อยู่ว่าวิธีการเล่น Justdance เข้ามายังไง เราจะได้เพื่อนมาเล่นเยอะๆ
ผมยังเล่นไม่เป็นเลยอ่ะ
จะได้ กูต้องเจอแน่กูต้องเจอมึงแน่ เฮ้ย